สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ยุ้ยอยากจะไปสัก เป็นลวดลายสีสันสวยงามนะคะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่ามันจะเจ็บแค่ไหนนะ เดี๋ยวยุ้ยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเป็นทีละขั้นตอนเลยละกัน มันต้องเจ็บแน่ๆเลยอะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาสักกันแล้วนะคะยุ้ยจะสักตรงนี้ ตรงหัวไหล่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เจ็บแน่ๆเลยค่ะ เรามาเริ่มการสักกันเลย พร้อม โอ้โหการสักมันเจ็บอย่างนี้เอง เพื่อนๆ พูดเลย เจ็บมากกับการสักครั้งนี้ เดี๋ยวยุ้ยโชว์ผลงานการสักสีอันที่สวยสุดของยุ้ยให้ดูนะออกมาเป็นแบบไหน ดูลายดูลาย จ้องแวง ไงล่ะ สุดยอดไหม โอ้แม่เจ้าครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อนๆอย่าลืมไปสักกันนะคะ สวยที่สุดอะแพนด้าเลิศ